คนทำงานส่วนใหญ่ใช้ระยะเวลาในการทำงานโดยเฉลี่ย 8-9 ชั่วโมงต่อวัน หรือ 53,000 ชั่วโมง ตลอดช่วงวัยทำงาน นั่นคือเวลาที่หมดไปกับงาน โดยยังไม่นับรวมการเดินทาง ฟันฝ่ารถติดและหมอกควันพิษ 1,900 ล้านคนของประชากรโลกวัยทำงาน มีความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพ และความไม่ปลอดภัยจากการทำงาน มากกว่า 160 ล้านคนในทุกๆปี จะเจ็บป่วยจากการทำงาน พฤติกรรมต่างๆ ที่ก่อให้เกิดโรคทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิต เครียด กินอาหารไม่ตรงเวลา นั่งนานเกินไป ไม่ออกกำลังกาย นี่คือวิกฤตมนุษย์ออฟฟิศ แต่ก็ยังแก้ไขได้ด้วยการปรับวิถีการทำงานใหม่ สร้างงานบันดาลสุขสู่ชีวิตได้ด้วยตัวเรา
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วในรายการทุกทางออกนะคะ ทาง NitiponChannel พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลาสายๆค่ะ เราเริ่มออกอากาศกัน แต่ว่าจะฉายซ้ำให้ดูตลอดสัปดาห์นะคะ และก็ในแต่ละวันนี้ด้วย ก็จะช่วยให้ท่านได้มีแนวคิดหรือเพื่อนร่วมคิดสำหรับการแก้ปัญหาชีวิตและปัญหาสังคมไปด้วยกันได้ วันนี้แขกรับเชิญของเราคุณสุธีเสียงหวานหรือน้องแอมค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับผม
พบกันอีกแล้วนะ แล้วเราก็มีเรื่องที่จะคุยกัน
ครับ อืม
ในรายการนี้อีกแล้วเช่นเคยสิท่า
ครับผมมีประเด็นทุกสัปดาห์
อือฮึ
ทุกอาทิตย์ได้มาพูดคุยกันนะครับเผื่อบางทีเนี่ยความทุกข์ต่างๆของแต่ละคนเนี่ยพอฟังปุ๊บอาจจะมีทางออก
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ครับ
แล้วก็ได้วิธีคิดใหม่
อืม
ซึ่งไม่วนอยู่กับไอ้สิ่งเดิมๆหรือที่ตัวเองคิดอยู่นะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ อย่างวันนี้เราจะคุยกัน
อย่างวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับพนักงานหรือว่ามนุษย์ออฟฟิศมนุษย์เงินเดือนนะครับหลายคนที่ทำงานเกี่ยวกับแบบทำเป็นประจำแล้วก็รับเงินเดือนทำไปทำไปทุกวันทุกวันอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ปัญหาที่มันตามมามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองมาพูดคุยกัน
อืมอือๆ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
มาดูกันซิว่าความทุกข์ของแต่ละคนหรือว่าทางออกของแต่ละคนจะเป็นยังไง
เป็นยังไงแล้ว
ครับผม
ท่านผู้ชมขณะนี้เนี่ยที่กำลังชมรายการทุกทางออกของเราอยู่ขณะนี้เป็นยังไงบ้างเป็นมนุษย์เงินเดือนด้วยกับเขาด้วยหรือเปล่านะคะสิ่งแรกที่อยากจะคุยก็คือว่า
อืม ครับ
ไปได้ฟังรายการวิทยุรายการหนึ่งเนาะ
ครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ได้มีการเซอร์เวย์เก็บสถิตินะคะว่าคนที่จบจากมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยนะคะสำเร็จการศึกษามาเนี่ยต้องการที่จะทำงานเลยหรือว่าเรียนต่อ
อืม อืม
นะคะก็ปรากฏว่า 70% เนี่ยต้องการทำงานเลยนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็เรียนต่อปริญญาโทก็อีกนิดหน่อยค่ะเพื่อจะหาประสบการณ์ในการทำงาน
ที่เหลือครับ อืม
ใน 70% เนี่ยค่ะ
ครับ
30% 5% ของ 70% เนี่ย บอกว่าอยากจะทำบริษัทส่วนตัว
อืม ครับ
โดยไม่ให้ใครหุ้น
อืม
ทำเอง
อืม
ด้วยตัวเอง
ครับ
กำลังจะ บอกว่าเราต้องอ่านจาก
อืม
ไอ้ผลวิจัยอันนี้ละเพื่อจะได้วิเคราะห์อะไรกันบางอย่างว่า
ครับผม อืม
ทำไมคนถึงไม่ชอบที่จะทำงานร่วมกับคนอื่น
อืม
ณไอ้ตรงนี้มันทำให้เราอ่านอะไรหลายๆอย่างได้เช่นว่า
ครับผม
ทำไมเขาถึงไม่อยากหุ้นกับใคร
อืม
ไม่อยากมีภาระไม่อยากรับผิดชอบร่วมกันหรือว่ารำคาญคนที่จะมาร่วมงานด้วยหรืออะไร
ถ้าถามผมเองผมก็คงจะเลือกในการที่ 35%นี้ก็คืออยากจะทำเป็นธุรกิจส่วนตัวมากกว่าแล้วก็ไม่อยากจะเป็นลูกจ้างเขา
35% เนี่ยนะคะ แล้วไม่อยากหุ้นกับใครด้วยนะ
นะครับ ถ้าหุ้นกับคนอื่น
นี่บอกเลยบอกไม่หุ้นจะทำธุรกิจเองเดี่ยวหรือทำธุรกิจของตัวเองครูก็สร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมาเอง
ทำเดี่ยวๆเลยใช่ไหมครับอืม ถ้าไม่หุ้นก็คงจะเป็นธุรกิจที่เล็กๆที่เราสามารถที่จะมีเงินทุนในการที่จะลงทุนได้แล้วก็เป็นความถนัดที่เราน่าจะทำได้เอง
มันเหมือนกับงานอดิเรกแล้วนะ
เหมือนอืมอืมๆใช่ไหมครับ
มันไม่น่าจะเหมือนการลงทุนนะถูกไหมซึ่งงานอดิเรกเนี่ยเราสามารถทำได้ถ้าเรามีงานหลัก
ครับ ครับผม
ถูกไหมคะเราใช้เวลาว่างทำงานอดิเรกอันนี้ได้หารายได้พิเศษเข้ากับเราได้แต่ว่าเขาเลือกเลย
ครับ อืม อืม อืม
ที่จะทำงานอันเนี้ย
อืม
โดยไม่เอางานหลักใดๆทั้งสิ้นนี่ก็แปลก
ได้เท่าไรก็เท่านั้นอย่างงั้นเลยนะครับ
มันเป็นวิธีคิดที่แปลกหน่อย
อืม
ทำไมคนถึงชอบอยู่คอนโดแทนที่จะอยู่บ้านร่วมกับพ่อแม่
อืมอืม
นี่ก็เหมือนกันอีกอะคือ
ครับ
ไม่อยากรับผิดชอบคนอื่นแค่ฉันลำพังตัวคนเดียวฉันยังจะตายแล้วเลย
อืมอืมๆๆครับ
ยังไม่ไหว ทำไมคนถึงไม่อยากแต่งงานกัน
อืม
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงแต่งงานช้า
ครับผม
นะคะแต่ว่าเป็นเพื่อนอยู่ด้วยกันได้ทดลองอยู่ด้วยกันไปสักพักหนึ่งก่อนไม่มีลูกนะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วพอใจที่อยู่ด้วยกันต่อไปก็อยู่ไม่พอใจก็ต่างคนต่างไป
ครับ
ก็กำลังอ่านอะไรอีกแล้วว่า
อืมๆ
ให้พร้อมที่จะรับผิดชอบกับอะไรที่มันจะเกิดขึ้นซับซ้อนแล้วนะกับชีวิตฉัน
อือฮึ อืม ครับ
มันกำลังมองว่าเฮ้ยสังคมเราเนี่ยกำลังไร้รากหรือเปล่า
อืม
การปลูกรากความมั่นคงเนี่ย
ครับ
มันก็มามองถึงการทำงานอีกเหมือนกันว่าทำไมคนถึง ทำแต่งานแต่งานลืมคนรอบข้างลืมสังคมรอบข้างและลืมแม้กระทั่งการดูแลตัวเองซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่จะต้องลงไปทำงาน
อืม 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 ครับผม อืม ครับ ส่วนใหญ่คนที่ทำงานพอได้ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศก็จะทุ่มเทบางคนทุ่มเทจนทำงานวันละหลายๆชั่วโมง
เกิน 8 ชั่วโมง
มันเกิน 8ชั่วโมงด้วยกับสิ่งที่เขาได้ตอบแทนมามันอาจจะคุ้มค่าแต่ว่าพอดูไประยะยาวเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มค่าในเรื่องของเวลาที่จะให้กับครอบครัว
อือฮึ อือฮึ
เวลาที่จะให้กับตัวเราเองหลายๆอย่างผมดูแล้วมัน
อือฮึ
บางทีไม่รู้ว่ามันจะคุ้มไหมกับสิ่งที่เราทำไป
นั่นน่ะสินะเอาลองยกตัวอย่างอันนี้เพิ่งไปอ่านใน
ครับ
อินเทอร์เน็ตมาว่า
ครับ
พนักงานบริษัทของเมืองนอก
ครับ
ยี่ห้อเสื้อดังยี่ห้อหนึ่ง
อืม
เขาก็โพสต์สลิปเงินเดือนของเขาที่ได้รับล่าสุดลงไปแต่ว่าไม่ชัดหรอกนะคะแต่รู้ว่าเป็นสลิปเงินเดือนแล้วก็เขียน
อืม
บรรยายด้วยความน้อยใจว่าเงินรายรับไม่ได้เท่ากับ คุ้มกับรายจ่ายอะไรต่ออะไรต้องดูแลภรรยาและลูก
ที่เสียไป ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ ปรากฏว่าบริษัทนั้นน่ะไล่เขาออก
อืม ครับ
ฐานเอาความลับของบริษัทไปเปิดเผยว่ามันเป็นสัญญาของบริษัทอยู่แล้ว
อืม สลิป อืม
เขาก็อ้างว่าอันนั้นมันไม่ชัดไม่ได้เห็นรายละเอียดแต่เพียงว่าเขาระบายความเครียดความกลุ้มของเขาเท่านั้นเองออกไป
ครับ
ไม่ได้เจตนาทำลายชื่อเสียงของบริษัท
บริษัท
สองมันเป็นความจริงที่ว่ารายรับของเขาไม่พอเขาทุ่มเทให้กับบริษัทเนี่ยมาก
ครับ อืม
ได้รับรายรับนะคะชั่วโมงละ15เหรียญ
ครับ
อาทิตย์ละ ตกแล้วเป็นเงินไทยก็ประมาณ 45,000 นะคะ
ต่ออาทิตย์
ต่ออาทิตย์นะ 45,000 15เหรียญต่อชั่วโมงนี่มันก็เท่าไหร่แล้วล่ะถ้าคิด30บาทเนี่ย
ต่ออาทิตย์ครับ
ก็500บาทน่ะต่อชั่วโมงแล้ววันหนึ่งเขาทำเนี่ยเขาบอกบางทีเขาทำเกิ
ต่อชั่วโมงครับ เกิน 10 ชั่วโมงเกิน8 ชั่วโมง
น 8 ชั่วโมงเกิน 8ชั่วโมงเขาก็ได้
ครับ
OT อีกนิดหน่อยเขาบอกไอ้
ครับ
OT เนี่ยไม่คุ้มแล้วก็เงินเดือนเขาแทบจะไม่คุ้มกับรายรับของบริษัท
ครับ อืม
ยี่ห้อดังอันเนี้ยนะคะเป็นเสื้อยี่ห้อดัง
ครับ
เป็นรูปสัตว์สักตัวหนึ่ง
อา
ใกล้เข้าไปแล้วนะ
<laughs>
ผลสุดท้ายเขาถูกไล่ออกแต่เขาก็โวยเรื่องนี้ขึ้นมาเลยว่านี่เป็นความจริงของเขาอะ
ครับ ครับ อืม
เราก็กำลังมองว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเป็นเรื่องจริงคือเขาทุ่มเทให้บริษัทเกินเวลาทำงานด้วยซ้ำ
ครับผม
แต่เขาได้รายรับที่เรียกว่าโบนัสหรือค่าล่วงเวลาเนี่ยนิดหน่อย มันไม่คุ้มสำหรับเขาเนี่ย
ผลตอบแทนมันน้อยเกินไปใช่ไหมครับกับการที่เขาทำไป
ผลตอบแทนไม่น้อยมันน้อย นี่คือมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งซึ่งตั้งใจทำงานแล้วบริษัทไล่ออกแล้วเงี้ย
อืม อืม
โอ้เราก็นึก แล้วในเมืองไทยเองอะ เงินเดือนขั้นต่ำแค่
มี
15,000 เนี่ยนะ
ใช่
เฉลี่ยรายวันก็เข้าไปเท่าไหร่500บาทเหมือนกันเนี่ยนะ
<chuckles> กับการที่จะต้องเดินทางไปค่ารถค่าข้าวค่ากินกว่าจะกลับมาถึงบ้านอีกพอมาบวกลบคูณหารถ้าบางคนไม่มีบ้านเช่าเขาอยู่อีก
เฮ้อ คุ้มไหมเนี่ย
มันเหมือนเท่าตัวเลย
เนาะ
นะครับ
คือน่าสงสารเหมือนกันนี่ดีนะขึ้นมาเป็น
ครับ
15,000
อืม
5,000 บาทแล้วแต่ก่อนนี้ไม่ถึงหมื่นก็มีนะหมื่นต้นๆก็มี
อืม ผมก็เลยคิดว่ามองเป็นประเด็นไหมครับทำให้วัยรุ่นหรือว่าเด็กยุคใหม่ๆที่กำลังเพิ่งจะจบเขาก็เลยไม่อยากจะทำอยากจะเป็นมีธุรกิจทำเอง
ค่ะ ส่วนตัวเอง
ส่วนตัวเองอาจจะดูเป็นอิสระกว่าแล้วก็เหมือนกับคิดว่าน่าจะได้ผลตอบแทนที่มากกว่า
มันเป็นความพึงพอใจแม้ว่าจะไม่มากก็ตามนะแต่ว่าคิดเองทำเองบริหารจัดการเอง
ตรงนั้น ใช่ครับ
เหลือบ้างก็ยังดีกว่าไปเป็นลูกน้องเขาแล้วก็ทุ่มเทให้เขาซะกำไรเยอะแยะแต่ผลที่เราได้รับนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ <clears throat> ครับผมเขาบอกว่าการทำงานของคนไทยเนี่ยใช้ระยะเวลานานเกินไปไหมครับสำหรับการทำงานในแต่ละวันตอนนี้
มันแล้วแต่บางบริษัทแล้วแต่องค์กรอีกอะ
ครับ อืมครับ
อย่างบริษัทใหญ่ๆ Top 10 ของเมืองไทยเนี่ยนะคะซึ่งก็ดูแล้วแทบจะไม่ใช่บริษัทของคนไทยเลยเนี่ยนะ
ครับ
ก็จำเป็นอยู่นะ
อืม
ที่จะต้องทุ่มเทมาก
ครับ
ในทุกเขาเรียกทุกระดับของคนทำงาน
ครับผม
ตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงลงมา
ครับ
CEO ลงมาเนี่ย
อืม
เลื่อนลงมาจนกระทั่งถึง staff เนี่ยนะคะแม้กระทั่งพวกที่ต้องไป
ครับ
ลงดูโรงงานลงดูไซต์งานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ความรับผิดชอบมันสูงไง
อืม
เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบสูงเนี่ยจะอยู่แค่8ชั่วโมงจบไม่ได้ละ
อืม
แม้กระทั่งที่เราเคยเจอข่าวว่า น้ำมันรั่วแล้วท่อส่งน้ำมันเป็นปัญหาระเบิดเงี้ยตอนนี้ก็กำลังดูกันว่าเอ๊ะตกลงไหนว่ามันเป็น
ครับผม ระเบิดอืมครับ
automatic
อืม
นะแล้วทำไมบางหน่วยออกมาแถลงว่ามันเป็น manual แล้วมันเป็น manual ใครจะต้องมีหน้าที่ไปเปิดปิดวาล์วอะไรอย่างเงี้ย
อืมเปิดปิดครับ
เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
คือบางคนการทุ่มเทของเขาเขาคิดว่าเขาทุ่มเทมากละแต่บางคนบอกว่า
อืม
ยังบกพร่องอ่ะ
อืม
มันวิธีคิดต่างกันละ
ปัญหามันเกิดขึ้นมันใหญ่มากนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เป็นหัวหน้างาน เจ้าของโรงงานกับสตาฟเนี่ยความรับผิดชอบต่างกัน
อืม อืม
แต่นี่ผู้บริหารหรือเจ้าของที่ได้รายได้มากซะจนกำไรเกินตัว โบนัสไม่ค่อยจ่ายสวัสดิการไม่ค่อยมีไอ้นี่ก็น่าคุยน่าคิด
อืม ใช่ครับ ครับผมทีนี้พนักงานเงินเดือนเราจะ ดูยังไงดีว่างานที่เราทำมันเหมาะกับเราไหม
อือๆ
และเงินค่าตอบแทนในการที่เราทำไปทุ่มเททุกอย่างไป
อือฮึ
ได้กลับคืนมามันสมควรไหมหรือว่าเราควรจะทำงานนี้ต่อไปไหมหรือว่าหยุดดีกว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่า
อือๆ เออมันเป็นหลักคิดที่น่าคุยกันนะคะ
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพอแอมถามพี่แล้วเดี๋ยวพี่จะถามแอมบ้างในคำถามเดียวกันเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม
พี่กำลังคิดอย่างนี้ค่ะว่า มันเป็นเราต้องแบ่งเป็นระยะของการทำงาน
ครับ
ถ้าเราจบมหาวิทยาลัยใหม่ๆเนี่ย
ครับ
แน่ละทุกคนต้องมองในงานที่ตัวเองถนัดเรียนมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบริษัทใหญ่
อืม ครับ
เงินเดือนสวัสดิการค่าตอบแทน
อืม
มองเหล่านี้ก่อนเนี่ย
ครับผม
แต่ทุกคนที่จบมาในมหาวิทยาลัยทั้งหลายทั้งปวงเป็นแสนต่อรุ่นเนี่ย
ครับ
มองอย่างเดียวกับเราหมดเลย
อืม
แต่ว่าบริษัทเราเนี่ยเขาเลือกคนได้ประมาณ 10% ของที่จบมาทั้งหมด
ไม่ได้ทั้งหมดแน่ๆครับ
ไม่ได้ทั้งหมดไม่ได้ทั้งแสนคนเพราะนั้นเราก็ต้องไปมองไอ้งานที่พอทำได้
ครับ
งานที่ใช่แต่อาจจะไม่ใช่งานที่ชอบ
อืม
นะคะทำไปก่อนอาจารย์ให้หลักคิดตรงนี้ว่า ได้ทำงานในมหาวิทยาลัยชีวิตจริง
ครับ
แล้วยังได้ค่าหน่วยกิต
อืม
ถ้าเราเรียนในมหาวิทยาลัยเราต้องเสียค่าหน่วยกิตถูกไหม
ใช่ครับเพื่อที่จะได้ความรู้กลับมาครับ
ถูก อันนี้เนี่ยเราได้ค่าวิชาได้ประสบการณ์ได้การเก็บเกี่ยวสะสมไว้
ครับ
ส่วนไอ้ที่เราเรียนในมหาวิทยาลัยนั้นแค่ทฤษฎี เพื่อจะเอามาประยุกต์ใช้แหละเท่านั้นเองเนี่ยเราต้องเสียค่าหน่วยกิตไปซื้อวิชาความรู้มาตั้งเยอะแต่ตอนนี้เขาให้เราลงมาปฏิบัติจริงแล้วเราได้
อืม ครับ ครับ
ค่าซ้อมปฏิบัติด้วยเนี่ย
อืม
ถ้าเราคิดได้อย่างนี้
มันจะสบายกว่านะ
เรา สบายกว่าแล้วเราจะเป็นคนที่ไม่ต้องเลือกงานมาก
ครับ อืม
และไม่ตกงานด้วยที่สำคัญคือไม่ตกงานละ
ครับ อืม
พอระดับต่อไปที่เราทำงานจนเรามี skill มีความชำนาญแล้วเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้โปรโมทนี่สิ เอาลูกเอาหลานเอาคนรู้จักเอาใครมาข้ามหัวพรวดพรวดพรวดขึ้นมา
อืม
อันเนี้ยมันเป็นประเด็นที่เราต้องคุยต่อในเบรกต่อไป